วันนี้ฮะยามดึกอยู่ใกล้ศรีนครินทร์อยากจะลองสั่งเมนูย่างๆมาผ่านแอป makan นะครับ ก็ลอง search ดูจนมาเจอร้านนี้ครับ ก้ามทองกุ้งเผาศรีนครินทร์ สี่สิบสอง นะครับ เซตที่เราสั่งมาในวันนี้เป็นเซต สิบสี่ สิบเจ็ด ตัวโลนะ ห้าร้อย นิดๆเอง รวมถึงปลาอบโอ่งด้วยนี่ฮะมาละ ดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ร้านอาหารในแอปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้จบไปกดสั่งกันได้ รับรองว่าคุณภาพนี่ถึงใจนะครับ ดูซีฟู้ดแน่นๆ และนี่คือเมนูปลาทับทิมอบโอ่ง นี่ครับมาพร้อมเมี่ยงนะครับผม นี่เลย อย่างใหญ่อะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ขึ้นชื่อว่ากุ้งเผาก็ต้องสั่งกุ้งเผามานะครับ ใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โหโคตรใหญ่ นะลองเทียบกับมือดู เนี่ย มันเยิ้มๆอย่างนี้นะครับผมยังไงใครดูคลิปนี้อยู่ ลองไปกดสั่งกันได้ มีส่วนลดด้วยนะครับในแอปผมไปกดกันนะครับ ตามนี้ขอไปฟินก่อนครับ